よくない。
ไม่เห็นจะดีเลย
そっちのカメラ洗ってくれ。
ไปเอากล้องตัวนั้นมาที ต่อไปจะถ่ายที่ซีรีส์แรก
監督、
ผู้กำกับถ่ายซ่อมทีซี่
撮り直して。
いや、問題なかった。
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ มีปัญหาสิ ก็เมื่อกี้ค่ะนะ เล่นยากกว่าเด็กคนนั้นซะอีก ไม่เอาขออีกทีนะ ขอร้องล่ะ ครั้งหน้าจะทำให้ดีกว่าเดิมแน่นอน อีกรอบนะคณะจัง
早熟、
เจ้าเด็กแก่ตลอดนะคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของนักแสดงคืออะไร
役者に一番大事な要素は何だと思う？
うん。
ความสามารถไม่ก็เซนส์แรงจูงใจความพยายาม
実力とかセンス、やる気か努力じゃない
まあ、それも大事だけどな。
อืมมันก็สำคัญอยู่หรอกแต่สุดท้ายแล้วมันก็คือเรื่องการสื่อสาร
結局のところ、コミュ力だ。他の役者やスタッフに嫌われたら仕事なんかすぐなくなる。
ถ้าถูกนักแสดงคนอื่นหรือพวกสตาฟเกลียดเข้างานก็จะหายหมด ถ้าวางมาดทำเป็นยิ่งใหญ่ก็จะทำให้ไม่มีอนาคตได้
小さいうちから天狗になって大御所気取りしてたら未来ね。
あの子には気も冷たかったの？
คิดจะทำให้เด็กคนนั้นสำนึกงั้นเหรอ
そんな偉そうなことは考えちゃいねえけどよ。
นั่นไม่ได้คิดอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนั้นหรอแต่มันก็เหมือนกับเป็นการเรียนรู้
こういうのも応用だ。お前の演技、
การแสดงของนาย
俺の想像にぴったりよ。
มันเหมือนกับที่ฉันจินตนาการไว้เลย
あの子の方がすごかったよ。
เด็กคนนั้นเก่งกว่าผมอีกผมก็แค่ทำเหมือนกับทุกที่แค่นั้น
俺はいつも通りの演出だったし。
でも、その仕草は一言も言ってない。
แต่นายก็ทำมันออกมาได้ โดยที่ฉันไม่ได้บอกอะไร การที่อ่านความคิดคนอื่นออกมาก็ถือเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งแน่นอนว่าการเข้าถึงบทบาทถือเป็นพื้นฐานของนักแสดง
一つ。もちろん演出や意図を理解して演じるのは役者の基本だ。だけど言語化できない意図まで読み取ってくれる役者ってのは貴重。
แต่นักแสดงที่สามารถเข้าถึงเจตนารมณ์ได้โดยไม่ต้องพูด ถือว่ามีค่ามากเพราะในหัวของผู้กำกับนะ
演出家の頭の中には正解の絵があるんだからな。
มันมีภาพที่ถูกต้องอยู่แล้วไงล่ะ
お前は
นายจงเป็นนักแสดงที่แสดงเข้าถึงบทบาท
すごい演技よりぴったりの演技ができる役者になれ。
มากกว่าการเป็นนักแสดงที่เก่งเฉยๆนะ
いや、
ไม่ล่ะ ผมไม่ได้จะเป็นนักแสดงสักหน่อย
役者にならないし。こうして僕は
เพราะแบบนี้ผมก็เลยได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงมาแล้วหนึ่งก้าว
この業界に片足を突っ込んだ。
เป็นชื่อในวงการของผู้ใหญ่คนหนึ่งเลยนะ
一人前の芸名なの。悪は
อาควา
覚えた。
ฉันจะจดจำเอาไว้
次は絶対負けない。
คราวหน้าฉันไม่แพ้นายแน่
愛の子供として生まれ変わってから
ภาพยนตร์เรื่องนั้นคือจุดเริ่มต้น
さんねんが経過した。
ที่เริ่มมาเกิดเป็นลูกของไอ
監督の撮った映画がそこそこ評価されたらしく、なんかの賞の監督賞にノミネート。
ดูเหมือนว่าหนังของผู้กำกับ ได้รับเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลอะไรสักอย่าง
今思えば
พอมาคิดดูแล้วการแสดงของเราก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว
俺の演技はなかなか冴えていたと思う。けど、
แต่ว่า
あの映画は結局
สุดท้ายแล้วหนังเรื่องนั้นก็โดนไอฟาดเรียบกันหมด
愛に全部持って。それがきっかけなのかわからないけど、
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าแต่งานก็เริ่มเข้ามามากขึ้น
仕事も結構増えてきて、今の愛を一言で言うなら、
ถ้าพูดถึงไอในตอนนี้แล้วล่ะก็
絶賛売れ出し中のアイドルタレント
ถือว่าเป็นไอดอลที่ขายดีถล่มทลายเลย
というところだろうか。
ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ ใจเต้นตึกตั้งสำคัญ
愛はもうすぐ二十歳になる。
ไอเองก็ใกล้จะอายุ ยี่สิบ ปีแล้วตอนนี้พวกเราก็ยังคงใช้ชีวิตประจำแล้ว
今のところ僕らは世間の目にさらされることなく
แบบไม่เปิดเผยต่อสาธารณการอย่างมีความสุขกันต่อไป
日常を過ごしている。それと、
แล้วก็อาเมมิยะ
俺の死体は
โกโร่คุณหมอหายตัวไป
まだ発見されていない。
今日も可愛い。
วันนี้ก็น่ารักน่ารักมากเลย
可愛いよ。まあトータルではママの方が可愛いけどね。
ถึงโดยรวมหมาม่าจะน่ารักกว่าก็เถอะนะ
何の対抗意識？
แข่งอะไรกันเนี่ย
俺たちは幼稚園に入園した。
พวกเราได้เข้าโรงเรียนอนุบาลแล้ว
そういやお前って生まれ変わる前何してたの？
จะว่าไปแล้วชาติก่อนเธอเป็นใครทำอะไรงั้นเหรอ
っていうか本当は何歳？
และอายุจริงเท่าไหร่แน่
えっと、
เออ
あ、
เออ
私が年下だった場合。
ถ้าเกิดว่าเราอายุน้อยกว่า
んだよ、やっぱガキだったか。
อะไรเนี่ยยังเป็นแค่เด็กน้อยจริงๆด้วยหลังจากนี้ไปเธอต้องฟังที่ฉันพูดล่ะยายเด็กน้อย
これからは俺の言うことちゃんと聞けよ、年下。
あ、私大人なん
ฉันก็เป็นสาวที่โตแล้วยังไงล่ะมาเธออายุของผู้หญิงเนี่ย
女性の年齢おかしい
ฉันเป็นเด็กที่ไม่มีความละเอียดอ่อนเลย
っていうか
เรื่องในชาติก่อนนะช่างมันเถอะอย่าทำอะไรซ้ำซีจะได้ไหม
まあ、
ช่างมันเถอะ
それもそうだな。
มันก็ใช่นะ พอนึกถึงเรื่องในชาติก่อนแล้วมันก็รู้สึกหดหู่เลยแฮะเพราะเราค่อนข้าง
前世のことを考えるとゾッとする。僕は最近、今の生活が気に入っていたか。
ชอบชีวิตในตอนนี้มากกว่า
激務の日々に比べれば園児の毎日なんて、
เทียบกับการทำงานหนักทุกวันแล้ว
食って寝て適当に本でも読んでればいいし、
ชีวิตของเด็กที่เอาแต่กินนอนอ่านหนังสือเล่นแบบนี้
楽なもんだ。
อความันสบายมาก
にしてもあいつ、
แต่ว่ายายนั้นตั้งใจเล่นน่าดู
よくあんな本気で遊べるな。園児が京極夏彦のスペ本読んでる。
เด็กอนุบาลกำลังอ่านหนังสือเล่นหน้าปึกของนัตสึฮิโกะเดี๋ยวถูก
皆さ
ทุกคนนะจ๊ะได้เวลาแสดงโชว์แล้วนะ
ん、お遊戯の時間ですよ。今度みんなの踊りをお家の方も見に来てくれるから、
มาเก็บของให้เรียบร้อยกันเถอะคราวนี้จะให้ผู้ปกครองการเต้นของทุกคนด้วยนะ
一生懸命練習しましょうね。
มาเก็บของให้เรียบร้อยตั้งใจฝึกซ้อมกันเถอะ ค่ะครับ
やだ、私。
ไม่เอาหนูไม่อยากเต้น รูบี้จัง รูบี้จัง
なんで逃げ出すのさ。
ทำไมถึงหนีออกมาล่ะ
私ダンス下手だからっていうかしたことない。
ก็ฉันเต้นไม่เก่งนี่นา ต้องบอกว่าไม่เคยทำเลยมากกว่า
はあ、
เฮ้ย
いつも部屋に閉じこもって遊んでたのか、
เอาแต่เก็บตัวเล่นอยู่ในห้องอย่างเดียวเลยหรือไง
現代っ子。
ยายเด็กรุ่นใหม่
どうせ引きこもりみたいなもんだし、
ก็ประมาณพวกชอบเก็บตัวนั่นแหละ
何度か挑戦したけどできなかった。
ลองพยายามหลายครั้งแล้วแต่ก็ทำไม่ได้
運動はできる気がしない。
ไม่รู้สึกเลยว่าจะเล่นกีฬาอะไรก็ไม่ได้
これまでのことは知らんけど、
ไม่รู้หรอกนะ ว่าเคยเจออะไรมาก่อนแต่แบบนี้น่าดีแล้วเหรอ
それでいいの？お前の人生、
ชีวิตของเธอมันยังอีกยาวไกลนะ
これから長いんだろ？
โอ้โอ้
あれ、ダンスの練習？
ซ้อมเต้นอยู่เหรอ
じゃあ、
งั้นมาม่าซ้อมด้วยดีกว่า
ママも一緒に歌おうっと。今度ライブで昔の曲やるから練習しないと。
การแสดงรอบนี้จะใช้พวกเพลงเก่าเลยต้องซ้อมสักหน่อย Heart's Kiss บีโคมาจิไอโซโลเวอร์ชัน
ママ、
มามะ
ここの振りちょっと
ถ้าตอนนั้นมันดูแปลกๆ
え？武道館の時もっと背高かったよ。
ตอนแสดงที่บูโดดังยกแขนสูงกว่านี้อีก
あれ？
เอ๊ะ
もしかして私のライブ映像見たの？
หรือว่าจะดูวิดีโอคอนเสิร์ตของมาม่างั้นเหรอ
よく覚えてるね。
ความจำดีจังเลยนะ
当たり前だよ。
แหมอยู่แล้ว
ママのライブ映像は何や
ก็รอดูการแสดงของมาม่า
何千回も見た。
มันเป็นร้อยเป็นพันครั้งแล้ว
振りだって全部覚えてる。
จนจำท่าเต้นได้ทั้งหมด
どんなだっけ？
แบบนั้นเหรอ
ここの時はもっと。
ตรงท่อนนี้มันต้องสูงอ๋อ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 
大丈夫？
ไม่เป็นไรนะ การเคลื่อนไหวของรูบี้
ルビーの動き方、なんか倒れる準備してる
เหมือนกับจะเตรียมล้มอยู่ตลอดเลย ก็รอนะ
いつも倒れてばかりで、
มันก็จะล้มอยู่ตลอด
受け身取らない。
ถ้าไม่เตรียมตั้งท่าให้ดีก็จะบาดเจ็บนะสิ
転ぶのを怖がったらもっと転んじゃうものなんだよ。
ถ้ามัวแต่กลัวล้มเดี๋ยวจะล้มยิ่งกว่าเดิมอีกนะ
もっと堂々と
ต้องยืดอก
胸を張って立つの。
ตัวตรงเข้าไว้สิ
大丈夫だよ。
ไม่เป็นไรหรอก
ママを信じて。
เชื่อหมาม้าสิ
私の人生は
ชีวิตของเราส่วนใหญ่ก็อยู่แต่ในห้องพยาบาล
そのほとんどを病室で終えた。体は不自由で
ร่างกายไม่ยอมขยับแทบจะไม่ทำตามที่สั่งเลย
ほとんど言うことを聞かず、ベッドの中で
ทำได้แค่คอยเฝ้าหลงไหลอยู่บนเตียงเท่านั้น
ひたすら憧れ続けた。ママのかっこいい動きは
การเคลื่อนไหวเท่ๆของหมาม้า
全部脳裏に刻まれて、
มันฝังอยู่ในสมองของเราทั้งหมด
あの光は全部
แสงสว่างทั้งหมดนั้น
網膜に焼き付いてる。
มันแผดเผาเข้าไปในแก้วตา
私の光、
แสงสว่างของฉัน
あんな風に動けたら、
ถ้าเคลื่อนไหวได้แบบนั้นแล้วก็
あんな風に自由に、
ถ้ามีอิสระแบบนั้นบ้าง
もっと、
ขยับสิ
もっと動いて。
ขยับให้มากกว่านี้ ร่างกายของฉัน ฉันเองก็เต้นได้เหมือนกัน
こいつ、
ยายนี่ไม่ใช่ว่าแสดงละครเป็นอย่างเดียวเหรอ
演技だけじゃなかったのか。ダンスのセンス、
เซนส์ด้านการเต้นก็มีแถมยังมีรูปร่างที่ได้มาจากเป็นคนแม่อีก
そして母親譲りのルックス。怖い想像をしてしまった。
เผลอจินตนาการเรื่องน่ากลัวไปแล้วเรา
なんとなく
ลองติดต่อไปหาผู้ชายที่เลิกไปแล้วสักหน่อย
別れた男に連絡を取ってみた。ねえ、
นี่พวกเด็กๆก็โตขึ้นเยอะเลยนะลองมาเจอดูหน่อยไหม
子供たちも結構大きくなったんだよ。一度会ってみない？いや、
เปล่าค่ะฉันไม่ได้จะคุยเรื่องกลับมาคืนดีกันสักหน่อย
よりを戻すとかそういう話じゃなくてさ。きっかけは
สาเหตุก็เพราะว่าแอบไปได้ยิน
子供たちの会話を盗み聞いたこと。
เรื่องที่เด็กๆคุยกันก็พยายามจะไม่คิดเรื่องนี้หรอกนะพี่สาวโทริ
なるべく考えないようにしてることだけど、
俺たちの父親って一体誰なんだろうな。
โนสุเกะแต่ว่าพ่อของพวกเราเนี่ยเป็นใครกันแน่
あ、考えるだけで心が沈む。
แค่คิดก็ชักจะจิตตกแล้วสิโทริโกสุเกะ
バカね。
งี่เง่าชะมัดคิดมากกับเรื่องเล็กน้อยแบบนั้นด้วยเหรอ
ことで落ち込んでるの？処女自体に決まってるでしょ。
ก็ต้องเป็นการตั้งท้องแล้วนะผู้ชายเรานั้นนะไม่ดีตั้งแต่แรกแล้ว
男なんて最初から存在してない。なんだか妙な結論に至ってて、
สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปแปลกๆไปกันจนได้เราคิดว่าแบบนี้คงไม่ดีแน่
これはやばいと思う。うちの子すごく賢いし、
ลูกของฉัน น่าฉลาดสุดๆเขาต้องเข้าใจเรื่องของพวกเราแน่
私たちの事情も分かってくれるよ。うん。
新しい住所はね。
ส่วนที่อยู่ใหม่ก็อะไอนี่นา
写真撮ろう。
ต้องถ่ายรูปซะหน่อยที่ซาลอนอีเลฟเว่นซาลอนเธอเมียชอบไอจริงๆเลยนะเรื่องงานก็ไปได้สวยน่ารักจริงๆติดตามยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นเกินล้านแล้วผู้ติดตามลูกบ้านนี่กำลังมองดูฉันหน่อย
好きだ。仕事は順調。フォロワーもひゃくまん人を超えた。世間は私を見てくれている。
まったく酒がうめえな。俺、新居祝いの酒だ。飲め飲め。
わあと脅かせば、スカウトさんにお引き取りいただけると思った。まあいいんだけどね。殴られるより施設の方がマシだし。
แต่ก็ช่างมันเถอะได้อยู่ในสถานสงเคราะห์ก็ยังดีกว่าโดนทุบตี
人を愛した記憶も
ฉันไม่มีความทรงจำหรือว่าถูกใครรักหรอกนะ
愛された記憶もないな。そんな人にアイドルなんてできない。
คนแบบนั้นจะเป็นไอดอลได้ยังไง
私の抱いてるアイドルのイメージは、
ภาพลักษณ์ของไอดอลที่ฉันรู้จัก
笑顔を振りまいて
คือคนที่คอยแจกรอยยิ้มเพื่อให้ทุกคนยิ้มได้เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์
みんなを笑顔にする純粋な存在。嘘つきで人嫌いの私とは真逆。
ตรงข้ามกับคนที่โกหกและเอาแต่เกลียดคนอื่นอย่างฉันเลย
こんな私はきっとファンを愛さないし、
คนแบบฉันรักแฟนคลับไม่เป็นไรหรอก
ファンからも愛されない。
แล้วก็ไม่มีแฟนคลับมารักด้วยก็ดีไม่ใช่เหรอ
いいんじゃねえの。そもそもそういうの人間に向いてる仕事じゃないし、
ยังไงมันก็เป็นงานที่ไม่เหมาะกับคนธรรมดาอยู่แล้วภูมิหลังแบบนั้นก็สร้าง character ได้ด้วย
そういう経歴も個性。
でも、
แต่ว่าพวกไอดอลมักจะบอกรักทุกคนนี่
アイドルってみんな愛してる愛私が言ったら嘘
ถ้าฉันพูดมันก็เหมือนโกหก
嘘でいいんだよ。むしろ
ก็โกหกไปสิกับการโกหกพวกนั้นแต่ต้องการคำโกหกที่สวยหรูต่างหากการโกหกก็ถือเป็นพรสวรรค์นะก็ไม่เลยนี่มาเถอะนะมาเถอะ
客は綺麗な嘘を求めてる。嘘をつけるのも才能だ。いいじゃねえか。
いいの？
จะดีเหรอ
嘘でも
ถึงจะโกหก
愛してるなんて言っていいの？
ก็สามารถบอกรักออกไปได้เหรอ
本当は君も人を愛したいって思ってるんじゃないか。
ที่จริงเธอก็อยากจะรักเป็นเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ก็แค่ไม่รู้วิธีเท่านั้น
やり方がわからないだけで、その対象が見つからないだけで、
แค่ยังหาคนที่ใช่ไม่เจอ
可愛く歌って踊っていれば、それだけでファンに対する愛情表現。
แค่ร้องเต้นให้มันดูน่ารัก ก็ถือเป็นการแสดงความรักต่อแฟนๆแล้ว ถ้ามาเป็นไอดอลแล้วแค่คำว่าฉันรักเธอก็จะมีอยู่ในเนื้อเพลงอีกมากมายอีกอย่าง
アイドルになれば、愛してるなんて言葉は歌詞の中にいくらでも入ってる。それに、みんな愛してるって言っているうちに、
ระหว่างที่กำลังบอกรักทุกคนออกไป
嘘が本当になるかもしれん。
คำโกหกอาจจะกลายเป็นความจริงก็ได้
嘘が
คำโกหก
本当に？
จะกลายเป็นความจริง
その言葉を聞いて
พอได้ยินคำพูดนั้น
アイドルになることを決めた。
เราก็ตัดสินใจที่จะมาเป็นไอดอล
私は誰かを愛したい。
เราอยากจะรักใครสักคนอยากมีใครสักคนให้ได้รัก
愛する対象が欲しかった。
เราคิดว่าถ้ามาเป็นไอดอลจะสามารถรักแฟนคลับได้
アイドルになればファンを愛せると思った。心の底から愛してるって言っていた。
อยากลองพูดว่ารักออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจและโกหกด้วยคำว่ารักมาตลอด
愛してるって嘘を貫いてた。母親になれば
คิดว่าถ้าเป็นแม่คนแล้วก็จะสามารถรักลูกได้
子供を愛せると思った。私はまだ
แต่ว่าเรา
子供たちに愛してるって言ったことがない。
ยังไม่เคยบอกรักลูกเลยสักครั้ง
その言葉を口にしたとき、
พอจะพูดคำนั้นออกมาถ้าเขารู้ว่าคำนั้นมันเป็นคำโกหกขึ้นมาล่ะ
もしそれが嘘だと気づいてしまったら、そう思うと怖いから。
พอคิดแบบนั้นแล้วก็รู้สึกกลัว
だから私は今日も嘘を
เพราะงั้นวันนี้เราก็ยังคงโกหกอยู่เพราะเชื่อว่าคำโกหกจะกลายเป็นความจริงขึ้นมาได้
嘘が本当になることを信じた。その代償が
ถึงสักวันหนึ่ง
いつか訪れるとしても。
จะต้องรับกรรมกับสิ่งที่ทำไว้ก็เถอะ
社長たちかな。はーい。